กับมหาสมุทรหน่อยไอ้จังหวะจังจังหวะโดนน็อกนี่มันยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ศอกใช่ไหมโอ้โดนตรงไหนสด
ค่ะ
ส่วนคางนะฮะจังหวะนั้นน้องไม่รู้เรื่องเลย จังหวะที่ล้มตอนแรกอ่ะ
ไอ้
เลื่อนหรือเปล่า
น่าจะลื่นลื่นหรือลื่นไม่
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าไม่โดนอะไร
ไม่โดน
เออลื่นใช่ไหมโอ้ยวันนี้ เป็นไงบ้างวันนี้
ยังไม่เหนื่อยเลยครับพลาด
โอ้ย เหงื่อออกยัง
ยัง
มันพลาดกันได้นะเสียดายนะแค่คาใจไหมเนี่ย หรือว่าฮะ
ได้ แต่ขอเป็นกลางคืนช่องเจ็ดพักก่อนนะ
ขอไปทั้งคืนเหรอเพราะเพราะเพราะอะไรถึงถึงถึงต้องพักช่วงกลางวัน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่
ขนาดกลางคืนมากกว่า
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ่า เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาบอกแฟนมวยหน่อย มันพลาดกันได้นะ
ก็ ก็พลาดครับ ก็ขอโทษด้วยครับ
อ่า
ก็ไปหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอ้ยนะขึ้นไปมันต่อเขาได้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะกีฬากีฬาเอาโอเคโอเคยินดีด้วย